ชิ้นส่วนครับของปืนลูกซองเดย่าครับ ลูกซองเดย่าลำกล้อง 14 นิ้วครับตัวนี้ครับ ชิ้นแรกเลยครับตอนแรกก็เคลียร์ความปลอดภัยครับเอากระสุนออกให้หมดครับ ตรวจความปลอดภัยของปืนไม่มีกระสุนแล้วก็ถอดครับอันดับแรกครับหมุนออกลดแสงออกครับ แล้วก็หมุน ไอ้ฝาครอบ หลอดกระสุนครับตัวนี้เป็นตัวรอง แหวนครับ รองสปริงนะครับรองแหนบ อันนี้ก็ฝาประกับรองมือครับ ตัวนี้ก็ตัวล็อกลำกล้องครับ ตัวนี้ตัวแหวนรองลำกล้องครับ กับหลอด แหวนรองนี่ลำกล้อง ตัวนี้สลักลึก สลักดึงกระลังครับตัวนี้เป็นส่วนลูกเลื่อนกับเข็มแทงชนวนครับนี่ครับใส่ด้วยกันครับ นี่ครับ ถอดได้อีกครับแต่ ยังไม่ถอดนะครับ ตัวนี้เป็นแหนบ รองลำกล้องครับ นี่ครับตัวปืน ตอนนี้น้องเขาติด red dot ครับปืนของน้องซื้อมาโครงการ 28,000 นะครับ ตัวนี้เดย่า นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อก กระสุนในหลอดนะครับไม่ให้ออกมานะครับตัวนี้ จราสไลด์ก็ไม่ออกครับต้องปลดล็อกก่อนครับ นี่ครับถึงจะ เอากระสุนออกมาได้ครับตัวนี้ ส่วนประกอบ ตัวนี้ก็ถอดได้อีกครับแต่กลัวถลอกของน้องเขาครับ ตีหมุดออกครับ2หมุดนี้ครับ แล้วก็ดึงชุดด้านไกลออกมาครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ถอดได้ครับถอดจากฝั่งไหนก็ได้ครับ นี่ครับ ส่วนประกอบหลักๆตัวนี้ครับ ลูกซองเดย่า 14 นิ้วครับ ชิ้นส่วนหลักๆครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวเหมือนเดิมครับวันนี้ รีวิวปืนลูกซองครับตัวนี้ ลูกซองเดย่าครับ Derya Lion X100 ครับตัวนี้ครับ ต่อไปก็มาดูการประกอบครับ หลังจากที่เราถอดดูชิ้นส่วนแล้วอันดับแรกก็ใส่ แหนบครับ แหนบรองหลอดครับ นี่ครับใส่แหนบเข้าไปครับ ใส่แหนบแล้วต่อไปก็เอา ชุดลูกเลื่อนนะครับชุดลูกเลื่อนกับเข็มแทงชนวนใส่เข้าไปครับ นี่ครับกด ใส่ลูกเลื่อนกับชุด เข็มแทงชนวนเข้าไปครับ มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ กดสไลด์ลงไปแล้วก็ดึงลงครับ ต่อไปก็ใส่ สลักคันลังครับสลัก ดึงคันลังนะครับตัวนี้ครับ มันจะมีร่องบากของมันนะครับก็ขยับให้ตรงแล้วก็เสียบลงไปครับตัวนี้ครับ เสียบไปเวลาดึงคันลังนะครับตัวนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็น ชุดของลำกล้องนะครับ ครับลำกล้องก็จะมีแหวนรองลำกล้องครับ ตัวนี้ครับ มันจะ ใส่ยึดเข้าไปกับตัวหลอดกระสุนนะครับตัวนี้ครับ เหมือนเดิมครับเราก็ใส่ ลำกล้องลงไปครับ สวมลงไปมันจะมีร่องของมัน มีรอยบากของมันอยู่นะครับ ขยับ ลงครับ แล้วเราจะดึงคันลังช่วยก็ได้ครับ สไลด์ลง ขยับลำกล้องให้เข้าล็อกของมันครับมันจะมีบากของมันอยู่ครับ พอใส่เสร็จแล้วต่อไปก็ ขัน แหวน รัดหลอดกระสุนครับ ขันให้แน่นครับตึงมือครับ ต่อไปก็ใส่กระโจมมือหรือฝาประกับครับ ใส่จากด้านบนลงล่างนะครับตัวนี้ครับสไลด์ลงมา ใส่มันจะมีขยับให้เข้าล็อกมันครับ ตัวฝาประกับหรือกระโจมมือครับต่อไปก็ใส่หลอด ใส่ แหนบครับ หรือว่าสปริงนี่ครับแหนบ ใส่ ตัวนี้เป็นแหนบของหลอดกระสุนครับตัวนี้บรรจุ5นัดนะครับตัวนี้ครับ ก็ใส่ตัว ครอบแหนบ ต่อไปก็ใส่แหวนรัด หลอดกระสุนครับรัดแหนบนะ ครับขันให้แน่นตึงมือนะครับ ต่อไปก็จะใส่ปลอกลดแสงครับตัวนี้ครับหมุน กันให้แน่นพอตึงมือเหมือนกันครับตัวนี้ครับ ไม่ต้องแน่นมากครับตัวนี้ครับ ขันให้แน่นครับ ตึงมือครับต่อไปก็ มาตรวจการทำงานครับ ลองดึงคันลังดูครับ ตัวนี้ดึงปุ๊บมันจะแขวนลูกเลื่อนเลยครับเราต้องกดปุ่ม สไลด์ออกนะครับมันถึงจะลูกเลื่อนมาด้านหน้าได้ครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ว่า ล็อกกระสุนครับไม่ให้ออกมานะครับตัวนี้ครับ ปุ่มล็อกกระสุน ถ้าอยากให้กระสุนออกก็ต้องหมุนมาที่ ปลดล็อกครับ แล้วก็ สไลด์เอาลูกกระสุนออกได้ครับ ตัวปุ่มเมื่อกี้เป็นปุ่มข้างล่างล็อกกระสุนล็อกหลอดกระสุนครับ กระสุนมันจะไม่ออกมานะครับ ต้องกดปุ่มปลดล็อกก่อนครับ อันนี้ก็ลอง ดึงคันล่าง 2-3 ครั้งแล้วก็ ลองลั่นไกดูครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเซฟนะครับ ห้ามไกครับ นี่ครับ หลักๆก็ ประมาณนี้นะครับ ปืนก็สวยครับ ราคาย่อมเยาครับตัวนี้ครับ น้องซื้อมาปืนโครงการครับ 28,000 ครับ สวยมากครับ